สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเรามาดูการแสดงผลหน้าจอของเครื่องปรับแรงดันไฟฟ้าอัตโนมัติรุ่น STY ห้า KVA และ สาม KVA กันค่ะ เมื่อเราทำการเปิดเครื่องปรับแรงดันไฟฟ้าอัตโนมัติ เครื่องจะทำการนับถอยหลัง หก วินาที หลังจากนั้นนะคะ หน้าจอก็จะแสดงสถานะ normal working ค่ะ ส่วนสถานะหน้าจอที่โชว์นะคะ จะเป็นสถานะของ Input สามารถรองรับแรงดันได้ที่ หนึ่งร้อยถึงสองร้อยหกสิบ โวลต์ Output จะรักษาแรงดันอยู่ที่ สองร้อยสิบสี่ถึงสองร้อยยี่สิบหก โวลต์ค่ะ สำหรับสัญลักษณ์บนหน้าจอมีดังนี้ สัญลักษณ์ที่ หนึ่ง Overheat หรืออุณหภูมิของตัวเครื่อง ถ้าอุณหภูมิของตัวเครื่องสูงเกินไป สัญลักษณ์จะแจ้งเตือนและเครื่องก็จะตัดการทำงานโดยอัตโนมัติค่ะ สัญลักษณ์ที่ สอง Overload เมื่อเราใช้โหลดที่มากเกินไป สัญลักษณ์ Overload ก็จะแจ้งเตือน Output จะขึ้นตัวเลขอยู่ที่ ศูนย์ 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 สัญลักษณ์ Unusual ก็จะแจ้งเตือนเช่นกันค่ะ ให้ผู้ใช้งานนะคะทำการปิดและเปิดเครื่องใหม่เท่านั้น เครื่องจึงจะกลับมาทำงานเป็นปกติอีกครั้งค่ะ สัญลักษณ์ที่ สาม Under Voltage หรือแรงดันกระแสไฟที่ต่ำเกิน เมื่อมีกระแสไฟฟ้าที่ต่ำเกินไป สัญลักษณ์ Under Voltage ก็จะแจ้งเตือนเช่นกันค่ะ ไฟ Output ก็จะขึ้นตัวเลขอยู่ที่ ศูนย์ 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 สัญลักษณ์ Unusual ก็จะแจ้งเตือน แต่ถ้ากระแสไฟกลับมาเป็นปกติ เครื่องก็จะนับถอยหลัง หก วินาที ไฟ Output ก็จะกลับมาเป็นเหมือนเดิมค่ะ และสัญลักษณ์สุดท้ายนะคะ สัญลักษณ์ที่ สี่ Over Voltage หรือแรงดันกระแสไฟที่สูงเกิน เมื่อมีกระแสไฟฟ้าที่สูงเกินไป สัญลักษณ์ Over Voltage ก็จะแจ้งเตือน ไฟ Output ก็จะขึ้นตัวเลขอยู่ที่ ศูนย์ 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 สัญลักษณ์ Unusual ก็จะแสดงเตือน แต่ถ้ากระแสไฟฟ้ากลับมาเป็นปกติ เครื่องก็จะนับถอยหลัง หก วินาที ไฟ Output ก็จะกลับมาทำงานเหมือนเดิมค่ะ